ผลการดำเนินงานโครงการแยกแลกยิ้มประจำปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนชุมชนบ้านฟ่อนวิทยา โรงเรียนชุมชนบ้านฟ่อนวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษา 40 คน และมีจำนวนนักเรียน 561 คน ปัจจุบันมีเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา สภาพแวดล้อมของโรงเรียนเต็มไปด้วยต้นไม้ ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำกิจกรรม เป็นที่พักผ่อนและให้ร่มเงา จึงมีขยะตามธรรมชาติ ได้แก่ใบไม้ กิ่งไม้เป็นจำนวนมาก บริเวณโดยรอบมีวัด ตลาด รวมถึงร้านสะดวกซื้อซึ่งใกล้โรงเรียน ในช่วงเย็นมีประชาชนที่เข้ามาใช้สถานที่ภายในโรงเรียนเป็นที่ออกกำลังกาย ทำให้ในแต่ละวันโรงเรียนมีปริมาณขยะเป็นจำนวนมาก นับว่าเป็นประเด็นท้าทายในการดำเนินงานในการบริหารจัดการขยะ และจากการประชุมวางแผนในการดำเนินงาน ทางโรงเรียนได้ตั้งเป้าหมายในการลดขยะทั่วไปลงจากปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 40 ด้านที่ 1 ด้านนโยบาย โรงเรียนชุมชนบ้านฟ่อนวิทยา ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการแยกแลกยิ้มกับ OR และได้ร่วมกันกำหนดนโยบายโครงการแยกแลกยิ้ม โดยใช้หลัก 3RS ซึ่งนโยบายตามหลัก Reduce ได้แก่ นโยบายการกำหนดอาหารกลางวันด้วยตนเอง นโยบายแก้วน้ำส่วนตัว นโยบายงดนำถุงหูหิ้วเข้าโรงเรียน นโยบายใช้ถุงผ้าลดใช้ถุงพลาสติก นโยบายตามหลัก Reuse ได้แก่ กิจกรรมใช้แก้วแทนถุงใส เมื่อซื้อของทอดในสหกรณ์ นโยบายตามหลักรีไซเคิลได้แก่ กิจกรรมผลิตน้ำหมักชีวภาพรดแปลงผักปลอดสารพิษ กิจกรรมผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพสู่แปลงผักปลอดสารพิษ
โรงเรียนเราได้มีการให้ความรู้ในทุกๆวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ที่หน้าเสาธง เรื่องของการคัดแยกขยะให้ถูกวิธีค่ะ เช่น ขวดน้ำ เป็นขยะที่พบมากในโรงเรียน วิธีที่เราสอนน้องๆนะคะ วิธีแรก เปิดฝาขวด หากมีน้ำหลงเหลืออยู่ให้เทน้ำทิ้ง แล้วเหยียบขวดให้แบน แล้วทิ้งในถังสีเหลืองหรือถังรีไซเคิลค่ะ แล้วนำฝาทิ้งไว้ในตะกร้าทิ้งฝาค่ะ
ค่ะ ส่วนขวดน้ำที่มีพลาสติกห่อหุ้มเนี่ย เราจะแกะพลาสติกออกก่อน แล้วก็ค่อยเหยียบขวด แล้วก็เอาฝาไปทิ้งค่ะ
ด้านที่ 2 ด้านกิจกรรมและฐานการเรียนรู้ ฐานที่ 1 3RS ฐานที่กล่าวถึงสภาพปัญหาของโลก ซึ่งเป็นผลกระทบที่เกิดจากปัญหาขยะที่มนุษย์รวมถึงนักเรียนสร้างขึ้น จึงสร้างความตระหนักในการช่วยแก้ปัญหาด้วยหลัก 3RS ฐานที่ 2 ทิ้งให้ถูกถัง ฐานที่ชวนมารู้จักประเภทถังขยะที่พบในโรงเรียน และแนะนำขั้นตอนการทิ้งขยะทำให้ง่ายต่อการนำไปจัดการต่อไป ฐานที่ 3 แยกดีมีรางวัล ฐานที่กล่าวถึงราคาของขยะรีไซเคิล ขยะที่สามารถนำไปขายได้เพื่อสร้างแรงจูงใจในการคัดแยกขยะในโรงเรียน และชวนทุกคนให้แยกขยะที่บ้าน ฐานที่ 4 ขยะนี้มีคุณค่า ฐานที่จะชวนมาทำปุ๋ยจากขยะอินทรีย์ ซึ่งเป็นขยะที่พบมากที่สุดในโรงเรียน โดยมีการทำปุ๋ยหมักจากต้นจามจุรีและต้นไม้ในโรงเรียน และปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ด้านที่ 3 ข้อมูลและสถิติ จากการดำเนินกิจกรรมฐานการเรียนรู้และกิจกรรมการชั่งปริมาณขยะอย่างต่อเนื่อง พบว่าผลการประเมินหลังจากการเข้าฐานการเรียนรู้ทุกฐาน มีผลการประเมินที่สูงขึ้นกว่าการประเมินก่อนเข้าฐานการเรียนรู้ ซึ่งมีผลสอดคล้องกับปริมาณขยะทั่วไปในปีการศึกษา 2566 ซึ่งลดลงจากปีการศึกษา 2565 กว่า 302.4 กิโลกรัม คิดเป็นร้อยละ 59.74 และสอดคล้องกับปริมาณขยะรีไซเคิลที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจากปีการศึกษา 2565 เป็นจำนวน 115.7 กิโลกรัม คิดเป็นร้อยละ 64.81 ส่วนขยะอินทรีย์มีปริมาณลดลงจากเดิม 25.7 กิโลกรัม และขยะอันตรายลดลง 1.6 กิโลกรัม ด้านที่ 4 การมีส่วนร่วม ทางโรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน อันได้แก่ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ได้ให้ความอนุเคราะห์จัดโครงการอบรมบริหารจัดการขยะ แยกแลกยิ้มสคูลแคมป์และสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินกิจกรรมระหว่างสิงหาคม 2565 จนถึงปัจจุบัน เทศบาลเมืองเขลางนคร ชุมชนบ้านฟ่อน และชุมชนบ้านชมพู ที่ได้อบรมให้ความรู้การคัดแยกขยะกับนักเรียนแกนนำ ร้านวงพาณิชย์ สาขาชมพู และบังออนรีไซเคิล รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ที่เป็นแหล่งส่งต่อขยะรีไซเคิล ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลลำปาง ที่ได้ให้ความรู้เรื่องเกษตรผสมผสาน และจะมีการต่อยอดเป็นตลาดแหล่งเรียนรู้ร่วมกับชุมชน และ EGAT ที่ได้ให้ครูและนักเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสีเขียว ในการร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ได้รับผลพลอยได้เป็นโรงเรียนสีเขียวเบอร์ 5 ประจำปี 2566 ทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินงานโครงการแยกแลกยิ้มประจำปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนชุมชนบ้านฟ่อนวิทยา ที่ได้ร่วมกับทาง OR ซึ่งในเทอมที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 นี้ ทางโรงเรียนจะต่อยอดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ให้มีทั้งหมด 10 ฐาน เพื่อดำเนินโครงการนี้ต่อไปอย่างยั่งยืน